ครับมื้อนี้มาตัดกิ่งต้นยางนากับต้นพะยุงครับ ให้ทีมงานเก่านาเก่าไกลครับ มาตัด ตัดแต่งกิ่ง ตัดให้มัน แตกยอดขึ้นไปนะครับ จะได้โตไวๆครับ โอเคครับ ก็ตัดให้มันดูต้นครับ โอเค แต่งมาหลายต้นแล้วครับ ไป อ่า อ่ากิ่งใหญ่อ่ะอ่ะอ่ากิ่งนั่นละอ่า เดี๋ยวกิ่ง โอเค ย่าหมดไหมเอาเขาเอาเขาบีก อ่าโอเค ตัดข้างล่างก่อนครับ เพื่อไม่ให้มันฉีก นี่ครับสวยงาม โอเค ทีมงานตัดกิ่งต้นใหม่ครับ เบิ่งเขาครับ เขาเขามันบ่ค่อยงามนะครับ สภาพ อ่า นี่ออกสามกิ่ง นี่ครับ เทคนิคการตัดกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดข้างล่างก่อน แล้วตัดข้างบนครับ สวย ตัดแต่งกิ่งจะช่วยให้การเจริญ เติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ จะแตกยอดขึ้นข้างบนนะครับ โอเค อันนี้ทำแบบมืออาชีพนะครับ มือแต่งกิ่งนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ อ่า แต่งกิ่งแล้วมันก็จะโล่งๆนะครับ โอเค เน้นกิ่งที่ไป ทิศเหนือก่อน อ่า ต้นใหญ่ครับต้นนี้อ่ะ นั่นแหละสาม หนึ่งสองสามสวย สวย ทีมงาน ก้าวไกลนะครับ <laughs> สวย ต้นนี้น่าจะสี่เมตร ได้นะครับ อืม ตรงนี้แหละอ่า ลำต้น น่าจะ ห้านิ้วได้เลยครับ โอเค บ่เป็นยังครับไปเลยห้านิ้วได้นะครับลำต้นเนี่ยต้นนี้ครับ แต่งกิ่งมันก็จะโตเร็วนะครับ โอเค